โอ้ยเดี๋ยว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 
โผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
เซตทิ้งยังไงครับตำแหน่ง เซตตำแหน่งเราจะทิ้งเองหรอใช่ครับระเบิดเราเมื่อกี้ผมทิ้งโดยการใช้ กระป๋อชี้เป้ากระป๋อชี้เป้าเรามันจะสามารถดึงค่า จี พี เอส มาได้เห็นไหมครับเนี่ยค่า lat long นี่นี่นี่ข้างบน จี พี เอส bomb มันก็คือต้องใช้ค่า จี พี เอส ครับเพื่อส่งไปยังระเบิดระเบิดมันก็จะ กับระบบคอมภายในเครื่องเราก็จะจะคำนวณ ระยะการทิ้งให้ว่าในระยะการบินเราสามารถระเบิดมันสามารถล่อนไปถึงเป้าหมายให้หรือเปล่ามันจะมันจะดูเส้นตรงนี้ได้ครับเมื่อสักครู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมีวิธีดูอยู่แต่เมื่อกี้เราทำงานเร็วไปหน่อยผมอาจจะไม่ได้อธิบายการทำงานของระเบิดเพราะว่า กำลังจะดูว่าเขาจะตอบโต้เรายังไง เหมือนเขาตอบโต้เราไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะ demo นะครับตัวอย่างทิ้งให้อีกรอบหนึ่ง ว่ามันมีอะไรบอกบ้าง นะครับกำลังหาเป้าให้ อ่ะตอนที่ผมเอากระป๋อชี้เป้าไปชี้เนี่ยเราจะมีค่า จี พี เอส เข้ามา ค่า จี พี เอส ของเราก็จะส่งไปที่ระเบิดครับ กับตัว เอ็ม เอ็ม ซี อะไรหลายๆอย่างนะของคอมของเครื่องนะ มันก็จะคำนวณ drop zone ให้ นี่ครับ แต่เราต้องบินให้ตรงแนวที่เราจะ drop ตัวนี้จะเป็น drop zone ถ้าเกิดตัวสามเหลี่ยมเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรอบคือเรา drop ได้ มันก็จะระเบิดก็จะมี มีโอกาสเข้าชนเป้าสูงสูงสูงมากๆครับถ้าเกิดเรา drop ออกนอกโซนระเบิดมันอาจจะตก ก่อนที่จะถึงเป้าเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ตัวเนี้ยเข้ามาใน drop zone ในตรงนี้ครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลยอ่าเดี๋ยวเราจะบินข้ามหัวไปเลยเพราะว่าเขายิงตอบโต้เราไม่ได้แล้ว ระบบ แรงดังเขาพังไปแล้วพอเข้าไปในระยะโซนก็จะกด Weapon Release ครับนี่แหละมันก็จะทิ้งออกไปเพกเก้าครับ ทิ้งง่ายๆแบบนี้เลย นี่เราบินไม่ไม่สูงมากนะครับบินอยู่หมื่นหกเราทิ้งได้ที่จริงเราทิ้งได้ไกลกว่านี้ถ้าเราทำความเร็วได้สูงเราก็บินให้ทำความเร็วความความเร็วได้เยอะยิ่งทำความเร็วได้เยอะมากเท่าไหร่ยิ่งบินสูงเท่าไหร่ยิ่งโยนระเบิดได้ไกลครับไม่จำเป็นต้องมาบินข้ามหัวเขาแบบนี้เลยครับ บินอยู่ไกลๆปล่อยระเบิดแล้วก็บินกลับบ้านได้เลย เราเราจะยืนยันความเสียหายเราก็จะดูผ่านกระป๋อชี้เป้าตรงนี้ได้ ก็จะมีเวลาบอกกำลังจะชนเป้าในห้าสี่สามสอง หนึ่งเอ้า สิบเอ็ดเปิดเรดาร์ขึ้นมา
ผมผมพยายามจะยิงไอ้แซมที่มันยิงเพื่อนนะ แต่ว่า แต่ว่ายิงยิงไม่โดน ปตอมันยิงสวนมา
โอเคแซม launch ครับ โอ้ยเดี๋ยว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  เออแล้วเราก็นั่นแหละครับตามนั้นเลย stop ไม่ได้
Bingo.